หลวงพ่อคือโพธิสัตว์นะที่บารมีเต็มนะ สามโลกธาตุทั้งหมดเนี่ย นึกถึงท่านพร้อมกันไหมนิดเดียวเลย เพราะนั้นใครมีความศรัทธา มีความเชื่อในตัวท่านนะ สามารถจะขอบารมีท่าน อธิษฐานขอบารมีท่าน มาเป็นประโยชน์กับตัวเอง มาเป็นประโยชน์กับ ในการฝึก การเวียนว่ายตายเกิด จะเรียนศาสตร์อะไรต้องอธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐานที่ท่านเนี่ยอธิษฐานที่ไหนก็ได้ ที่มีรูปลักษณ์ของท่าน อยากเข้าใจเรื่องพลังงาน อยากเข้าใจกระแสของกรรม ที่มันว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันเนี้ย นั่นนะ เข้าใจ อยากเข้าใจเรื่องภพทั้งสาม ว่ามันเป็นมายังไง อยากเข้าใจเรื่องตัวเอง ประมาณนั้น